อยู่ในเขตบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านอำเภอวารินชำราบปัจจุบัน ที่ตรงนั้นเป็นที่ที่มีคนถูกฆ่า คนที่ฆ่าก็คือเจ้าของที่ ทีนี้คนที่ถูกฆ่าตายวิญญาณมันก็เป็นผีอาฆาตอยู่ที่ตรงนั้น ที่ตรงนั้นเขาทำไร่ทำสวนเมื่อก่อนนี่เขาทำไร่ทำสวนได้แต่พอหมอนี่ถูกฆ่าลงไปแล้ว มันก็เป็นผีสิงอยู่ในบริเวณนั้นเจ้าของที่จะไปทำอะไรก็ไม่ได้ ในที่สุด ก็ต้องยกที่ให้พระสร้างวัด อาตมาก็พาหมู่ไปสร้างวัดที่ตรงนั้น ไปอยู่ได้สามวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอวันที่สี่ หลังจากไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเสร็จแล้วจะจำวัด นอนสีหไสยาสน์กำหนดจิต หันหน้าไปทางทิศตะวันตก พอจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไป ความรู้สึกในทางร่างกายก็ ยังมีความรู้สึกอยู่ลมพัดมาสัมผัสกายก็รู้สึกเย็นอยู่ ในขณะนั้นมีกลุ่มแสงอันหนึ่ง มีกลุ่มแสงชนิดหนึ่ง วิ่งมาจากทางทิศตะวันตกแล้วมาสัมผัสกับใบหน้า มีลักษณะเหมือนเหมือนกับถูกฝ่ามือตก อย่างแรง ได้ยินเสียงดังฉาดในหู แล้วก็รู้สึกเจ็บด้วย พอลุกขึ้นมาเอ๊ะเราฝันไปหรืออย่างไร ถ้าฝันทำไมมันจึงจะเจ็บเหมือนคนตกจริงๆจุดไฟขึ้นเอากระจกเงามามองดูเงาหน้ามันก็ไม่มีรอยรอยแดงรอยอะไรก็ปกติแต่รู้สึกเจ็บเหมือนกับคนตก ทีนี้พอเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น วันนั้นก็ไม่ยอมจำวัด ต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ตลอดคืนยั่งรุ่ง เพราะเราก็กลัวนึกกลัวเหมือนกัน ถ้านอนหลับไปเผลอๆเดี๋ยวมันจะมาหักคอเข้าให้ ก็เลยไม่ยอมนอน ทีนี้ในขณะที่เดินจงกรมกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นั่น อ้าว ประเดี๋ยวก็เสียงตกตุ้มลงมาเหมือนกับโยนก้อนหินหนักๆลงมาอย่างนั้นแหละ เอาไฟไปส่องดูก็ไม่มีอะไร ประเดี๋ยวมันก็ตูมทีเข้า ตูมทางโน้นบ้างตูมทางนี้บ้างอืมมันจะยังไงก็ช่างมัน เดินจงกรมมันอยู่อย่างนี้แหละ จนกระทั่งถึงเวลาตีสาม พอถึงเวลาตีสามนี่เข้าไปที่ไปจะไปนั่งสมาธิ มันมีแสง แสงเขียวเขียวอ่อนๆสองแสงโตขนาดลูกมะพร้าว ไปวิ่งวนรอบมุ้งพระองค์หนึ่งอยู่ เราก็นั่งดูอยู่เป็นนาน แล้วก็ไม่นึกคิดอะไร ในตอนนั้นความกลัวอะไรต่างๆมันไม่มีแล้วมันหายไปหมดแล้ว พอนึกว่าเออ พระองค์นี้มันจะรู้ตัวหรือเปล่าเนาะจะได้พอเห็นอะไรเป็นขวัญตาหรือไม่ พอนึกเพียงแค่นั้นมันปราจากพระองค์นั้นวิ่งตรงแนวมาเลย พอมาถึงระยะ ห่างประมาณสักสิบวา แสงนั้นมันก็ตกวุบลงไปแล้วก็ดับไปหายไป ทีนี้หลังจากนั้นมา ในบริเวณนั้นแม้ว่าเราจะไปทำอะไรอะไรไปตัดฟันต้นไม้ที่ไหนถากถางหญ้าที่ไหน มันจะมีกลิ่นเหม็นคลุ้งส่งมากลบ จนกระทั่งพระเณรที่ทำงานร่วมกันอยู่ก็บอกว่าผีผี อาตมาก็บอกว่าผีเผลอที่ไหน มันไม่มีผีมีสางที่ไหนหรอกกลิ่นเหม็นมันเหม็นที่จมูกเราต่างหากถ้าเราไม่มีจมูกแล้วจ้างอีกมันก็ไม่เหม็น เอาทำงานเรื่อยไปภาวนาพุทโธพุทโธลงไป ในช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าจนปัญญาเหมือนกัน จะแก้ไขมันอย่างไรมันจึงจะหาย ทีนี้ภายหลังมาก็ วันหนึ่ง กำหนดจิตนอนภาวนาอยู่ มันก็ได้นิมิตฝันขึ้นมาว่าได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและกรณียเมตตาสูตร อ้าวพอฝันอย่างนั้นมาภายหลังก็มาสวดพุทธคุณธรรมคุณกรณียเมตตาสูตรแผ่เมตตาทุกวันทุกวัน พอเสร็จแล้วไอ้พวกนั้นมันก็ไม่หนีเหมือนกัน มันก็ยังลบมันก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่ภายหลังมันกลับมาเป็นมิตร มันมาช่วยรักษาวัดชาวบ้านมาขโมยตัดไม้ตัดไร่มันจะตามไปบีบคอเอาจนกระทั่งถึงบ้าน ในบางครั้งชาวบ้านก็หาว่าหลวงพ่อเป็นผีปอบไปเที่ยวเข้ากินคน งานนี่ผีเนี่ยทำดีกับมันแล้วมันก็กลายเป็นมิตรเราเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่ ผีสองตัวนั้นตัวหนึ่งชื่อนายด่าง นายด่างนี่เป็นผีของเจ้าบ้านวัดหนองป่าพง ผีตัวนี้เดิมมันชื่อเพียฟานเป็นหัวหน้าบ้าน หมู่บ้านนั้นอยู่ที่วัดหนองประพงของหลวงพ่อชาเดี๋ยวนี้ ต้นมะม่วงที่ผีตัวนี้มันปลูกเมื่อเป็นคนเดี๋ยวนี้ยังอยู่ มันเคยบอกว่านั่นแหละต้นมะม่วงมัน บ้านมันอยู่ที่ตรงนั้น ที่เขาเรียกว่าผีไอ้ด่างเพราะเวลามันปรากฏตัวให้คนเห็นหน้าอกมันเป็นจุดด่างขาวๆเขาก็เรียกว่าผีไอ้ด่าง ทีนี้ไอ้ตัวที่สองนั่นชื่อไอ้บน ไอ้บนนี่เป็นโลกของข้าราชการกรมทาง ถูกลูกชายของเจ้าของที่นั่นฆ่าตายแล้วมันก็เป็นผีอาฆาตอยู่นั้น ผีสองตัวนี่มันก็เป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนไปด้วยกันมาด้วยกัน เวลานี้มันมันช่วยพระรักษาวัด ใครจะไปเบียดเบียนไปรังแกวัดมันเข้าไปสั่งไปสอน มันบอกว่าต่อไปอย่าไปทำอย่างนั้น ผีมันไปสอนคนได้อย่างไร มันก็อาศัยร่างคนมันเข้าไปส่งเขาเรียกว่าผีสิง พอสิงแล้วมันก็ดุขู่เข็นชาวบ้านบอกว่าอย่าไปรังแกวัดอย่าไปรบกวนวัด มันบอกว่าเวลานี้มันมีหน้าที่รักษาวัดอยู่สองวัดคือวัดหนองประพงกับวัด ใหม่กิโลสองของวารินมันว่าอย่างนั้น อันนี้คือเรื่องของผีเป็นเกร็ดความรู้พิเศษ ทีนี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เอาละถึงจะเป็นเรื่องนอกลู่นอกทางแต่ว่า พวกท่านทั้งหลายเนี่ยไปคลุกคลีตีมงอยู่กับชาวชนบท รู้รู้ไว้ก็ดีเพื่อจะได้มีประโยชน์ ยังมีผีอีกตัวหนึ่ง ผีตัวนี้ในสมัยที่เป็นคนเป็นพ่อค้าเกลือ ทีนี้เพื่อนบ้านไปเซ็นเกลือมากินสองฉลอมฉลอมละสองบาท ลูกนี่ยังไม่ได้จ่ายเงิน พอเสร็จแล้ว เจ้าหนี้ก็ตาย พอตายแล้วไปทวงค่าเกลือ ไปทวงไม่ใช่ทวงอย่างธรรมดาธรรมดาเอาจนเจ้าของบ้านอยู่บ้านไม่ได้ ไปหาหมอธรรมหมอวิชาอาคมที่ไหนที่ไหนมาปราบมาไล่มันมันก็ไม่ยอม ผีตอนนี้เวลาคนนั่งอยู่มากๆเนี่ยมันจะปาก้อนอิฐตูมไปเลย พวกเด็กหนุ่มๆที่มันไม่ค่อยเชื่อผีเชื่อสางเนี่ย มันไปทดสอบกัน มันเอาดาบแหย่ลงไปในปล่องไม้กระดาน แล้วมันพูดว่าเอาถ้าผีมีจริงๆก็มาตบปลายดาบข้าสิพอขาดคำมันตบปลายดาบกระเด็นขึ้นมา ทีนี้หลังจากที่เขาหาหมอผีมาปราบมันจน จนจนหมด ปัญญาแล้วก็ไปนึกถึงพระธุดงค์กรรมฐาน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ไปนิมนต์พระครูญาณวิจิตรซึ่งเป็นเพื่อนของหลวงพ่อเองเนี่ยมาปราบมัน ทีนี้พอมาแล้วท่านองค์นี้ก็มาท่องคาถาบารมีสิบทัศ ท่องไปไม่ทันไรก้อนอิฐมันก็ตู้มมาเอาสู้มันไม่ได้ ภายหลังก็มานั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิจิตสงบ มันก็เงียบไป พอจิตไหวพับก้อนอิฐตู้มมาอีกแล้ว ทีนี้เอจะทำอย่างไรดี คาถาบารมีสิบทัศก็สู้มันไม่ได้สมาธิก็สู้มันไม่ได้ ก็มานึก ว่าอ๋อแผ่เมตตามันดีกว่า พอเสร็จแล้วพระก็มาสวดพุทธคุณธรรมคุณแผ่เมตตาแล้วก็สวดกรณียเมตตสูตร พอสวดจบแล้วก็แผ่ส่วนกุศลให้มัน มันก็หายเงียบ ก้อนอิฐก็ไม่มาเจ้าของบ้านก็กลับมาอยู่บ้านได้ เพราะฉะนั้น บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คืออิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนนั่นแหละ กรณียเมตตสูตรก็มีอยู่ในเจ็ดตำนาน อันนี้เป็นคาถาผูกมิตรไมตรี กับพวกวิญญาณต่างๆ ผู้ที่มาเจริญเมตตาเจริญพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สวดกรณียเมตตาสูตรเนี่ย สามารถที่จะยังเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับวิญญาณต่างๆนี่ให้สงบระงับไปได้ แม้ในสมัยพุทธกาลก็มีพระภิกษุสามสิบรูปไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า ไปถูกภูตผีปีศาจมันรบกวน มันแสดงร่างกายหน้าตาให้น่าเกลียดน่ากลัวจนพระทนไม่ได้ พอเสร็จแล้วพระก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบแล้วพระองค์ก็สอนกรณียเมตตสูตรให้พระท่องจำจนได้ แล้วก็แนะนำว่า ให้กลับไปอยู่ที่เดิม ก่อนที่จะเข้าไปสู่ป่านั้นให้ยืนสำรวมจิต ระลึกถึงคุณของเราพระตถาคตพระธรรมและพระสงฆ์ คือให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นเอง แล้วก็ให้สวดกรณียเมตตสูตร แล้วจึงเข้าไปอยู่ในป่านั้น ทีนี้พระภิกษุสงฆ์ก็ไปปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ เมื่อไปปฏิบัติตามแล้วเข้าไปอยู่ในป่านั้นได้อย่างสบาย ภูตผีปีศาจที่เคยรบกวนแทนที่มันจะมารบกวนมันกลับมาช่วยรักษาความสงบให้ แม้แต่เสียงนกเสียงกาที่จะมาร้องเสียงสัตว์ที่จะมาร้องทำลายความสงบของพระสงฆ์ก็ไม่มี พวกภูตผีเหล่านั้นมันขับไล่หนีไปหมด อันนี้คืออิทธิพลของกรณียเมตตสูตร และเป็นมูลเหตุที่จะให้เกิดมีกรณียเมตตสูตรที่เราสวดมนต์กันอยู่ กรณียเมตตสูตรก็คือกรณียมัฏฐกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจะสัพโคอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจัสสะมุทุอนัตติมานีเป็นต้น จนจบ อันนี้เรียกว่ากรณียเมตตสูตร ทีนี้ใครจะไปท่องจำ และสวดประจำวันสวดมนต์ประจำวันก็ได้ดี ภูตผีปีศาจที่มันดุร้ายมันจะมาเป็นมิตร ทีนี้ธรรมเนียมของการเข้าไปสู่ป่า พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจัน ท่านเคยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ท่านก็สอนให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สวดกรณียเมตตสูตรแล้วก็แผ่เมตตา แล้วก็บอกกล่าวว่าเรามาทั้งนี้มาเพื่อปฏิบัติสมณธรรม ไม่ได้มาเพื่อที่จะมายึดเอาที่เอาทางของผู้ใดเป็นกรรมสิทธิ์ เราขออาศัยเพียงชั่วระยะเวลาที่พักอยู่นี้เท่านั้น แล้วก็อยู่บำเพ็ญสมณธรรม พระภิกษุสงฆ์ก็อยู่ได้อย่างสบาย อันนี้เป็นเรื่องเกร็ด เบ็ดเตล็ด ซึ่งเป็นประสบการณ์ต่างๆ นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบท พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกรณียเมตตสูตรเนี่ย ถ้าว่าท่านผู้ใดสามารถท่องจำเอาไว้แล้วก็สวดมนต์ภาวนาทุกวันทุกวัน นอกจากจะเป็นสิริมงคลเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ตัวเองแล้ว ยังประกาศความเป็นมิตรไมตรีกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา